สวัสดีค่ะ ก็พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ภาพตลาดนะคะเมื่อวานนะคะก็หลุดแนวรับลงมาอีกแล้วนะคะ ถ้าดูภาพตามกราฟ หกสิบ นาทีเนี่ยจะเห็นว่าช่วงแรกเนี่ยยังอยู่ในกรอบค่อนข้างเป็น up trend หรือเป็น sideway up ได้นะคะ เล็กๆนะคะ ที่จะมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหกหนึ่งห้า นะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อบ่ายวานนะคะยืนไม่ได้ก็หลุดลงมานะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นแนวรับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยสอง จุดนะคะพอหลุดลงมาแล้วก็มีการลากราคาลงมาอย่างรวดเร็วนะคะทำให้ ภาพเนี่ยค่อนข้างเสียไปนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเราเห็นว่าถ้าดูภาพรวมเนี่ยยังค่อนข้างเป็น sideway ในกรอบกว้างนะคะ พอให้เก็งกำไรในกรอบนี้ได้นะคะ โดยที่แนวรับถัดไปเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ไม่ลึกมากนะคะ ก็คือประมาณ หนึ่งห้าแปดแปด ถึง หนึ่งห้าแปดสอง นะคะ ซึ่งเป็นการปิด gap ที่เปิดไว้ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะก็ถือว่าถ้าอยู่ยังอยู่ในช่วงนี้เนี่ยยังสามารถเก็งกำไรในการดีดตัวกลับขึ้นไปด้านบนได้นะคะ แต่เนื่องจากว่าสัญญาณขายที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เราปรับแนวต้านลงมาเป็น หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพัน กับ หนึ่งพันหกร้อยแปด จุดตามลำดับนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกรณีต่ำกว่า หนึ่งห้าแปดศูนย์ เนี่ยให้รีบ cut loss ออกมาก่อนนะคะ ส่วนรายตัวนะคะ Stock View นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว TUF นะคะ ก็หลังจากที่เบรกเส้นแนวต้านนะคะ บริเวณ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ เนี่ยขึ้นมาแล้วนะคะ ราคาก็ถือว่าการปรับตัวลงมา มีการปรับตัวลงมาครั้งหนึ่ง แต่ว่าไม่หลุดต่ำกว่าเส้นนี้อีกเนี่ยถือว่าใช้ได้นะคะ ก็ยังคงความเป็นการฟื้นตัวขึ้นต่อไปนะคะ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังให้สัญญาณที่ค่อนข้างดีอยู่นะคะ ในขณะที่เมื่อวานนี้ Stochastic ก็กลับมาส่งสัญญาณซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ย TUF มีโอกาสที่จะขึ้นต่ออย่างน้อยก็ test previous high นะคะ ก็คือประมาณ ยี่สิบสามจุดสอง ถึง ยี่สิบสามจุดห้า นะคะ แล้วก็รับที่ ยี่สิบสองจุดสี่ cut loss ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง ถัดมาเป็น WHA นะคะ ตัวนี้ก็แนวต้านจะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือเป็นช่วง previous high นะคะ ก็คือประมาณ สามสิบหกจุดสองห้า ถึง สามสิบหกจุดเจ็ดห้า ซึ่งนอกจากจะเป็นตัว high ที่ผ่านมาหรือยอดที่ผ่านมาแล้วเนี่ย แล้วถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังไปจะเห็นว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสอยู่นะคะ เพราะ test มาแล้วหลายรอบไม่ผ่าน แต่ว่าระยะสั้นเนี่ยเครื่องมือเริ่มฟื้นตัวนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยแรงซื้อหนาแน่นก็น่าจะดีดตัวขึ้นไปได้นะคะ รับก็อยู่ที่ สามสิบสี่บาทห้าสิบ ถึง สามสิบสี่ บาทนะคะ cut loss ที่ สามสิบสามบาทห้าสิบ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นตัว ML นะคะ Mida Leasing ตัวนี้เนี่ยก็ที่ลากเส้นให้ดูนะคะจะเห็นการเคลื่อนตัวในกรอบสามเหลี่ยมนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการพักตัวหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยขึ้นมาก็ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะคะตอนนี้เนี่ย ถือว่าแนวโน้มหลักก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ แล้วก็มีโอกาสที่จะเบรกกรอบแนวต้านขึ้นไปด้านบนนะคะ โดยที่เรามองแนวต้านก็คือถ้าตามกรอบสามเหลี่ยมก็ประมาณ สี่ บาท แต่ถ้าทะลุขึ้นไปได้ก็ประมาณ สี่บาทสิบหก สตางค์นะคะ แนวรับก็จะอยู่ที่ สามบาทหกสิบแปด แล้วก็ cut loss ที่ สามบาทห้าสิบแปด สตางค์ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ